ปิดฝาหน่อยนะครับ การปิดฝาจะเพิ่มพื้นที่การเผาไหม้ได้นะนี่กำลังนะครับกำลังดูดเข้าไปนะครับ โอ้มันต้องอย่างนี้ สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวดู โอ้โห เดี๋ยวนะ การปิดฝามันทำให้ดูดกลับไปปั่นเว้ย เพราะมันจะไม่พ่นออกไง นี่ครับจากเห็นเมื่อกี้ครับ เหลือสภาพอย่างนี้เลยนะฮะ ทางปาล์มนะครับก็เป็นอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะปั่นให้ดูอีกรอบนึงของมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวช่างเทคนิคกำลังเช็คสภาพอยู่ครับดูเรียบร้อยปกติดีนะครับ ถ้าเมื่อกี้ลูกค้าเห็นมันดูดกลับเข้าไปด้วยนะครับ ดูดกลับปั่นพวดเลยนะฮะ โอ้โห เช็คสภาพใบดิ สุดยอดใบสามแฉกครับ ปั่นกระจุยนะฮะ โอ้โหดูครับดูงาน ที่เห็นชอบตอนที่แม่งดูดกลับเข้าไปนะ มึงยังไม่บดใช่ไหมมันดูดกลับเข้าไปบดต่อ นั่นคือพี่ต้องการให้ไม่พันเนี่ยไม่พันแกนเลยใช่ป่ะ เออดีมากเลยเนี่ยไม่พันแกนเลยครับ ดูครับ เพราะว่าสาเหตุคือเราปิดฝานะครับปิดฝาคือเพิ่มการมวลในห้องครับเดี๋ยวอีกรอบนึงเอ็งเอาตัวนั้นมารวมกันเลยแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะปั่นจากโคนขึ้นยอด โอเคป่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวขอแบ่งเป็น2คลิปแล้วกัน สวัสดีครับพระเจ้าให้กับคนนะครับ เราจะเลยให้จากกลนะครับ ตอนนี้เราจะทดสอบนะครับทางปาล์มนะครับ ต้นปาล์มต้นจากต้นมะพร้าวนะครับเราเตรียมไว้เท่านี้ฮะที่เรากว้างใหญ่แต่ว่าเราไม่มีต้นเลยฮะ เราแบ่งเป็น2อย่างนะครับเราจะให้รถเนี่ยปีดเข้าทางด้านใบยอดนะครับเพื่อจะมาตรงโคนนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นโคน ไปทางใบยอดนะครับ นี่ครับเราเตรียมไว้ประมาณหนึ่งครับดูแล้วว่ามันเอาทำลายปั่นได้ไหม นะครับ ตัวนี้เป็นหน้ากว้าง 1.8 เมตรนะครับ ใบตัด3แฉกนะครับมืดหน่อย นะครับ นี่ครับ ฝาเราเปิดได้ ตัวนี้เราใช้กับรถ90 แรงได้เลย นะครับ ดูฝาแล้วครับ นะครับพร้อมทำงานเราปั่นนะครับ ไปตัดตอซังข้าวตัดอะไรได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นให้ดูนะครับ ล็อตแรกเปีย เดี๋ยวล็อตแรกเอานี้ก่อนแล้วกันนะเอาลายนี้ลายเดียวก๊อฟล็อตแรกอ่ะเอาตัวนี้กับตัวนู้น นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับประมาณ4 นิ้วอะครับ เนี่ยก๊อฟเอาลายนี้กับลายนี้เลยนะเอาแค่2อันนี้ลูก โอเคนะ เป็นหน่อไม้เป็นโคนเป็นต้นไม้อะไรเนี่ย โอเคครับไปเลยพร้อมแล้วไปเลย High speed รถไถ23แรงครับเก่าญี่ปุ่นนะครับ ทางปาล์มนะครับ โอเค โอ้เหลือแต่อะไรบ้างเนี่ยเหลือก้อนขนมปัง เรียบร้อยนะฮะที่เหลือฝังลงไปในดินนะครับ นี่ครับปั่นทางปาล์มนะครับ เหลือเท่านี้ฮะ ดูครับ โอ้โหนี่ครับช่างก็เช็คสภาพเกียร์ครับ ไม่เหลือครับย่อยเป็นปุ๋ยได้เลยครับ สบายใจแฮนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกประเภทหนึ่ง นะครับ เดี๋ยว เอาไงดีเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคิดก่อน ไปต่อครับที่เหลือตอนนี้นะครับ เราจะปั่นหมาไปด้วยดีเซลลบ high speed เลย นี่ครับ high speed PTO นะครับ นี่เราปั่นเดี๋ยวเซลมานี่เซลลบก่อน ปิดฝาหน่อยนะครับ การปิดฝาจะเพิ่มพื้นที่การเผาไหม้ได้นะที่การทำงานนี่ครับกำลังดูดเข้าไปนะครับ มันต้องอย่างนี้ สุดยอด <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวดู โอ้โห เดี๋ยวนะ การปิดฝามันทำให้ดูดกลับไปปั่นเว้ย เพราะมันจะไม่พ่นออกไง นี่ครับจากเห็นเมื่อกี้ครับ เหลือสภาพอย่างนี้เลยนะฮะ ทางปาล์มนะครับก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวจะปั่นให้ดูอีกรอบหนึ่งของมันจะหมดละ เดี๋ยวช่างเทคนิคกำลังเช็คสภาพอยู่ครับดูเรียบร้อยปกติดีนะครับ ถ้าเมื่อกี้ลูกค้าเห็นมันดูดกลับเข้าไปด้วยนะครับ ดูดกลับปั่นพวดเลยนะฮะ โอ้โห เช็คสภาพใบดิ สุดยอดใบสามแฉกครับ ปั่นกระจุยนะฮะ โอ้โหดูครับดูงาน ที่เห็นชอบตอนที่แม่งดูดกลับเข้าไปนะ มึงยังไม่บดใช่ไหมมันดูดกลับเข้าไปบดต่อ
มันไม่ติดมันไม่พันด้วย
นั่นคือพี่ต้องการให้ไม่พันใช่ไหมไม่พันแกนเลยใช่ป่ะ เออดีมากเลยเนี่ยไม่พันแกนเลยครับ ดูครับ เพราะว่าสาเหตุคือเราปิดฝานะครับปิดฝาคือเพิ่มการมวลในห้องครับเดี๋ยวอีกรอบนึงเอ็งเอาตัวนั้นมารวมกันเลยแล้วเดี๋ยวก๊อฟจะปั่นจากโคนขึ้นยอด โอเคป่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวขอแบ่งเป็น2คลิปแล้วกัน ก๊อฟรอสัญญาณหน่อยพี่นะ สวัสดีครับพระเจ้าจากกลนะครับ เมื่อกี้นะครับปั่นทางปาล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับปาล์มใหญ่ๆนี่ยุ่ยเป็นผงเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะปั่นอีกก้อนหนึ่งตอนสุดท้ายนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้ high speed ดีว่ะ ก๊อฟ high speed ดี เมื่อกี้ดี โอเค ก็เราเหลือเท่านี้แล้วนะฮะ เหลืออยู่กี่อันเนี่ย 4-5 อันเดี๋ยวกระจายอย่างนี้โอเค มันจะหมดแล้วนะหญ้าหมดสวนแล้วครับ นะครับก็ เอาตามเลยตามเลยตามเลย นี่ปั่นจากโคนขึ้นยอดนะครับ เนี่ยปั่นจากโคนที่ว่า work กว่า มันเหมือนมันทำลายก่อน โอ้โหเอาอีกรอบหนึ่งก๊อฟมันยังมันจมดินลงไปเลยเนี่ย ว่ายิงขึ้นมา โอ้เอาไปวางไว้ตรงโน้นเลยลูกเดี๋ยว เฮียหมด เอาตูดเข้าเลยเอาโคนเข้า เอาโคนเข้าเนี่ยวางไว้บนกองนั้นน่ะ โอ้โหมันเหมือน เนี่ยวางไว้ตรงๆเลยลูก
ไม่เหลือไว้เคี้ยวเลยอ่ะ
เคี้ยวหมากเคี้ยวชานเคี้ยวภูไม่มีนะครับเนี่ยวางจุกๆกันไป มาก็มากลับรถอีกรอบนึง สำรวจงานก่อนโหตื่นเต้นไปด้วยนะฮะเนี่ย ย่อยทางปาล์มครับสามแฉกเอาอยู่นะครับ ยังกับกระดาษเลยครับ สรุปปั่นจากโคนน่าจะ work กว่าป่ะ ใช่ปั่นจากใบมันม้วนแต่ปั่นจากโคนนี่มันทำลายก่อนเลย หมดคำบรรยายนะครับถ้าให้ดีปั่นจากโคนนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปนะครับดีเซลลบหน่อย ไปอีกรอบนึงครับรอบสุดท้ายแล้วครับไม่มีจะปั่นแล้วครับ หัวเกียร์ตัวนี้เราทำเองนะครับ เงียบ หมดคำบรรยาย เรียบร้อย เรียบร้อยที่สุดของงานที่สุดของแจ้ โอเคครับเมตร80นะครับใบสามแฉกนะครับเราสามารถทำได้ เมตร60เมตร40เราก็ทำได้นะครับตัวนี้รองรับรถไถใหญ่ได้ถึง90แรงเลยนะฮะ สนใจแบบนี้ทักมาได้ครับไม่มีคำใดจะพูดแล้วครับสุดยอดครับขอบคุณทุกคนครับ เหลือแต่เศษอ่ะนี่ก็กระดาษเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยตัดไปเลยก๊อฟตัดเล่นเลย ต่อไปนี้ตัดเล่นแล้วครับตัดริมค่ะ ไหนมาแล้วครับตัดหญ้าเคลียร์ให้ดูเลยครับ นะครับวันนี้ก็จะกลนะครับ นี่ก็ ตัดทางปาล์มเสร็จไปแล้วนะฮะ โอ้โหดูครับงานง่ายเลยครับ ปิดฝาดีมาก โอ้ดูเรียบเลยครับ ดูครับ ถอยหน่อยก็ได้ก๊อฟ ถอยหน่อยก็ได้ก๊อฟถอยหน่อยก็ได้ มันดึงรถ ถอยตั้งหลักใหม่โอเค เย่รถตกหล่ม <laughs> เดี๋ยว รถตกหล่มแล้วรถลื่นแล้ว แต่ดูงานแล้วกันนะครับเรียบร้อยหมดข้อสงสัย อีกนิดนึง โอเค ถอยขึ้นเลยก๊อฟถอยขึ้นเลยถอยขึ้นเลย ก๊อฟวิ่งริมนี้ก็พอลูก หรือจะยกลอยแล้วปั่นน่ะ ยกลอยแล้วปั่นไหมแล้ววิ่งริมนี้ก็พอไม่ต้องไปจมเลยหรอกมันโอเคแล้วล่ะงานน่ะเพียงแต่ว่ารถมันเล็กแล้วมันก็นั่นไป เนี่ยวิ่งตัดไปเลย ตัวนี้ออฟเซ็ตข้างนะครับ เอามีดไปยัง ตัวโหดประจำตำบลเลย ไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย ดูงานครับ เรียบร้อยครับไม่มีคำอะไรจะพูดแล้วนะฮะ สุดยอดของงาน กลับไปเลยเหรอ โอเคครับสนใจนี้ทักมาได้ครับก็กลับไปแล้วครับ อยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายเลย สวัสดีครับพจน์จักรนะครับ ก็ตอนนี้มารีวิวหลังการใช้งานนะฮะ ตัดหญ้าทางปาล์มต้นจากต้นมะพร้าวนี่ไปหมดเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าให้ดีตัดทางโคนนะครับยิ่งมันกว่านี้ครับ ดูครับ ใบนี้ไม่เสียหายเลยนะฮะ เฮ้ยเปิดฝาได้ปะเปิดฝาหน่อย อ้วนเปิดฝาพี่หน่อยอ้วน สวัสดีครับพจน์จักรนะครับ เมื่อกี้ลืมอัด ไอ้แขว นี่ครับ ก็ลูกน้องกันอยู่ครับ ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยุ่ยเหมือนกระดาษเลยนะครับ ต้นปาล์มต้นจากต้นมะพร้าวนะครับเละแล้วครับ ดูนะฮะเป็นฝุ่นเลยครับเหมือนกระดาษเลยครับ ใบนี้เป็นใบสามแฉกนะครับความเสียหายน้อยมากเลยนะครับ ดูนะครับฟิตเปี้ยเลยนะครับ นี่เป็นการทดสอบนะครับ นี่ครับดูครับ ดูงานครับ หัวเกียร์ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ งานออกมาแจ่มมากเลยนะฮะ เมื่อกี้เราปิดฝาลงหน่อยนะครับเพื่อเวลาปิดฝาเนี่ยมันจะเพิ่ม เขาเรียกอะไรเวลามันไม่ให้มันหลุดง่ายครับมันดูดออกมาเพื่อจะเพิ่มความถี่ชิ้นงานให้ละเอียดขึ้นนะครับอย่างที่เห็นนะครับเราตั้งใจนะครับปิดฝา ปูดเลยครับแต่ถ้าเราให้ชิ้นงานหยาบหน่อยมันก็เปิดฝาสูงหน่อยนะครับ โอเค ก็สินค้าชิ้นนี้มีสิทธิบัตรนะครับก็ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวโตกันเลยนะครับ เราออกแบบทุกชิ้นนะฮะ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับทางปาล์มทางยุ่ยอะไรนะฮะ ไม่มีคำบรรยายครับทุกคนปลื้มในผลงานนะครับดูครับลูกน้องปลื้มปิ่มกับงานนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูทางปาล์มนะครับ ยุ่ยเลยฮะ ที่เบลเลอร์เทอร์มีต้นไม้อยู่ 2-3 ต้นเองครับที่เป็นต้นปาล์มนะครับ เลิศนะฮะโอเค หลังจากนี้ทักมาได้ครับขอบคุณครับ อันนี้ครับจะปั่นรอบโคนต้นไม้นะครับ ว้า คลาสสิกเลย ยกสูงแล้วปั่นหน่อยก็ได้ครับ เรียบร้อย ถอยกลับไปเลยเลยจะตรงไป ไปโอเคครับแค่นี้แหละปั่นรอบโคนต้น นะใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ทำมาได้ครับ